สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทิดแดงคนไข่ ในขณะนี้นะครับสิพามาเบิงภาพนำโชคลาภแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 หลายสำนักหลายอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อ นะครับอาจารย์ท่านนี้เพิ่นว่า ดังแห้ง85ดังลางบ่มาเพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นมีชุดหนีเลขดัง85มาให้พี่น้องครับ บ่ควรสิพลาดด้วยเหตุผลประการทั้งปวงเด้อ เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องผม มาเริ่มต้นกันที่ข้อมูลแนวทางของแอดนั่นนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นแตก3ตัวพี่น้องครับ258เนาะเลขออก852นะครับ2ตัวนี้25นะครับเลขออก52นะครับงวดนี้16สิงหาคมพี่น้องครับเด่น5กับ6เด้อ3ตัว1 6 5 8 6 5 1 6 4 0 6 5นะครับ2ตัว58 65 64 68 54 57และ59นะครับแอดนั่นพี่น้อง หมาน้ำเพิ่นกันนี่ละนะครับมองแบ่งปันน้ำใจก็ได้พี่น้องผม แนวทางของแอดกลมนะครับเด่นเก้านี่กะนี่ละนะครับ9939 4959 69นะครับ เด่น4นี่กะ44 41 43 45 47นะครับ ข้างบนพี่น้อง เด่นบนเก้ากับ4เพิ่นเนาะ และก็3ตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ3ตัวตรงตัวชุดนี้นะครับ ข้อมูลแนวทางของแอดกลมนะครับ แนวทางของอาจารย์ทวีชัยสำแดงนะครับเพิ่นว่าชอบก็จัด498กับ98เด้อพี่น้องเด้อ498และ98นะครับ ถัดมาอีกใบหนึ่งนะครับใบนี้เพิ่นว่าล่างเม็ดเดียว58พี่น้องผม58เด้อ นะครับตัดลงแล้วเหลือ58นี่ล่ะนะครับ อาจารย์ทวี และก็อีก ใบหนึ่งนะครับใบนี้เพิ่นว่าเป็นของขวัญวันแม่เลขฝันวสัน1551พี่น้องครับอาจารย์ทวีชัยสำแดง แนวทางเลขดังคนบ้านสวายนะครับบ้านสวายตำบลเป็นสุขอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์พี่น้องครับ3ตัว762 763 734 784 782 783 785 786 534 634 384 324นะครับ2ตัว82 83 84 86 87 54 56 57 58 59นะครับเลขดังคนบ้านสวายพี่น้องครับ อันนี้เป็นแนวทางข้างบนของอาจารย์แอดมิดภานุพงศ์นะครับ2ตัว31 35 71 75 81 85นะครับ3ตัว137 185 435 437และ535อาจารย์มิตรภานุพงศ์นะครับ แนวทางของอาจารย์สุมาอีข้างบนของเพิ่นเดอร์นะครับ16สิงหาคมเด่น4โอเด่น8ร่อง4พี่น้องผมนะครับ3หางนี่เด่นกมู8 4 8 5 8 7 1 4 1 5 1 7 3 4 3 5 3 7เด้อนะครับข้อมูลแนวทางข้างบนของอาจารย์สุมาอี เด่น8รอง4พี่น้องครับ พาพี่น้องมาที่แนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่ในงวดที่ผ่านมานี่ก็ทั้ง50ทั้ง52เด้อนะครับ นี่งวดที่ผ่านมา งวดนี้16สิงหาคมพี่น้องครับข้างบนเพิ่นเด่น0กับ1นะครับ20 30 40 90 23 31 49 91นะครับ3ตัว391 591 691และ640นะครับเน้น20 40 31กับ91ข้างล่างเด่น8กับเด่น0กับ8นะครับพี่น้องครับข้างล่าง01 04 09 40 58 85 59กับ89เด้อนะครับของแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับ แนวทางเด่นบนของแอดมาลี่5กับ7เด้อพี่น้องเด้อ5และ7นะครับเพิ่นบ่ได้จับคู่ให้ จับใส่กันเลยก็งามอยู่ที่แดงว่าเนาะจับ5 7เลยยังสิแหม อันนี้เป็นวิ่งล่างของแอดวันชัยนะครับ4เด้อพี่น้องเด้อ4พี่น้องครับแอดวันชัย แล้วก็คู่เด่นล่างเพิ่นนะครับ4 5 4 8 4 7 5 8 5 7กับ87นะครับแอดวันชัย16สิงหาคม สรุปล่างของอาจารย์เอกเมืองยานะครับพี่น้องครับเด่นนี่03กับ83นี่เด่นกว่าหมู่นะครับเด่น3หลักหน่วยเนาะนะครับ เอาหางล่องพี่น้องครับ04 84 23 24พี่น้องผมนะครับ3และ4เด้อเด่นล่างของอาจารย์เอกเมืองยานะครับพี่น้องครับแล้วก็ถัดมาอันนี้เป็นชุดเต็มบนเพิ่น นะครับ6797 0727 6191 0121 6292 0222 6393 03และ23นะครับอาจารย์เอกเมืองย่า อันนี้เป็นข้อมูลแนวทางของแอดดังเม็ดทรายนะครับพี่น้องครับเพิ่นจับให้คู่เดียวตั้งแต่28เด้อพี่น้อง16สิงหาคม จับตั้งแต่2กับ8นี่นะครับอันที่จริงหลัก10เพิ่นมี0มี2มี3มี8หลักหน่วยมี2มี8มี7มี9มี0มี4นะครับคันแม่นจับใส่กันเบิดก็สิ หลายหางเติบอยู่แต่ว่าเพิ่นก็จับตั้งแต่28เนาะนะครับสำหรับใบนี้แอดดังเม็ดทรายนะครับพี่น้องครับ และก็ถัดมานี่เป็นชุด3ตัวของเพิ่นเด้อนะครับเด่น3เด่น8เด่น9นะครับนี่389นี่เด่นว่าสันทเนาะนะครับ44ชุด บ่เบิ่นบ่หามว่าสันเพิ่นว่าจังสัน นะครับนี่ละนะครับพี่น้องผู้เป็นแฟนคลับ FC ของอาจารย์แอดดังเม็ดไส้ ลองแคปไว้เบิ่งเด้อนะครับ แนวทางของแอดอไก่ไก่นะครับ598 9598และ58พี่น้องผม ตามมาด้วยแนวทางของอาจารย์สมานคำแดง พี่น้องครับ31 35 36 37 39 42 46 47 41 43เบิ่น33กับ44นะครับ935 931 642และ346นะครับอาจารย์สมาน แนวทางของอาจารย์สมบัตินะครับ16สิงหาคมเพิ่นว่าฟันล่าง63 36 83 38เม็ดเดียวนี่83เพิ่นว่านะครับ83เม็ดเดียวเลยนะครับอาจารย์ สมบัติพี่น้องนะครับกราบขอบพระคุณหลายๆเด้ออาจารย์นะครับ ส่วนว่าใบนี้นี่3ตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ325 532 53 25และ32พี่น้องผมอาจารย์ สมบัตินะครับ และกะแนวทางใบนี้ทิดแดงขออนุญาตเอามาสู่พี่น้องเบิ่งเด้อนะครับโตทิดแดงเองนั่นก็เพิ่งสิเห็นหลังจากเลขออกแล้วใบนี้ก็ได้เด้ สถิติของเพิ่นมันน่าสนใจก็สิว่านั่นนะครับก็ที่อดบ่ได้ที่อยากเอามาสู่พี่น้องเบิ่งเนาะเนี่ย งวดก่อนพุ่นนะครับถัดลงมาเนี่ย324ถัดลงมาเนี่ย852วังหันนี่เด้แล้วงวดนี้เพิ่นว่าจังซี่นะครับเนี่ย378 578นี่แม่พี่น้องครับ เฮาก็จังทะเบิ่งว่ามันสิแม่นความเพิ่นว่าบ่ซั่นเด้ ผู้เพิ่นแบ่งปันมากันนี่ล่ะชื่อเพิ่นก็ได้เนาะนะครับพอดีว่าทิดแดงก็อ่านบ่ออกปานใดนะครับ ใบนี้มีพี่น้องเห็นก่อนเลขออกอยู่บ่ซั่นเด้ก็เห็นก็เว้าสู่กันฟังในเด้อนะครับไปจังใดมาจังใดนะครับสำหรับแนวทางใบนี้ก็ได้ แนวทางของอาจารย์ทองเปลวนะครับเลขล่างเพิ่น9192นะครับ1929เนาะ9119 9229นี่ล่ะนะครับอาจารย์ทองเปลว แนวทางของอาจารย์ขุนเดชนะครับพี่น้องครับ 036758532 6 4428 734655 5748 60และ51นะครับอาจารย์ขุนเดช แอดจักรพลพี่น้องผม609 605 509 6 609คือ2เถื่อหนอ และกา95 09 38กับ28เด้อนะครับอาจารย์แอดจักรพล เพิ่นบอกอีหยังอยู่บ่นี่นอนะครับ609เพิ่นลง2เถื่อเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ แนวทางของเกษตรหน้ายาพี่น้องครับใบนี้ก็ได้ หูดบน2กับ4หูดล่าง0กับ9เพิ่นว่านะครับ92 94 02กับ04เด้อเกษตรนาย่า ใบนี้เพิ่นว่าชั่วล่างว่าสั่นพี่น้อง16สิงหาคม วิ่งล่าง4นะครับเพิ่นให้43กับ4หามานะครับเอาขออนุญาตเอามาสู่พี่น้องเบิ่งเด้อนะครับสำหรับใบนี้ชั่วล่างเพิ่นว่าจังซั่น สิแม่นความเพิ่นว่าบ่เดี๋ยวเฮาก็ได้รู้กันพี่น้องครับอีกบ่กี่มื้อดอกนะครับมื้อนี้วันที่12เนาะนะครับอีกประมาณ 4-5 มื้อ แนวทางของแอดน้อยนะครับพี่น้องครับเด่น0กับ5นะครับเพิ่นจับคู่04 06 07 09 54 51 58 59แล้วก็3ตัว051นะครับ คันพี่น้องสิจับเด่นใส่กันก็จับโหลดเดอร์นะครับ05นี่เนาะเพราะว่าอาจารย์เพิ่นบ่ได้จับใส่กัน ข้อมูลแนวทางของแอดน้อยนะครับ แนวทางของแอดนุ่มพี่น้องครับงวดนี้ก็เด่น4นะครับ41 42 12แล้วก็3ตัว142แอดหนุ่ม อันนี้เป็นสรุปเลข2ตัวข้างบนของอาจารย์มิตรภานุพงศ์ นะครับพี่น้องครับ31 35 37 81 85 87เด้อ อาจารย์มิตรภานุพงศ์ เม็ดเดียวของเอยหลาพี่น้องครับหลุด 4นะครับเอยหลาเพิ่นว่าให้หลุด4เด้อเพิ่นให้6 4เม็ดเดียวว่าซั่นต่อไป นะครับข้อมูลแนวทางของแอดเอยหลา ใบนี้เป็นแนวทาง ชุดเต็มนะครับของอาจารย์เทวานะครับพี่น้องครับ ข้างบน261 264 784 348 284นะครับ61 64 84แล้วก็ข้างล่าง21 24 61กับ64นะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์เทวา เลขทูปของแอดณัฐนันท์พี่น้องผมนะครับ398เด้อ ครับพี่น้องขึ้นมากระยาย2ตัวน้ำแนนนะครับ39 38 98จังซี่ละนะครับ ที่แดงพาพี่น้องมาปิดท้ายคลิปนี้กันที่ข้อมูลแนวทางของแอดจาจาพารวยนะครับ เพิ่นว่าไปต่อชุดนี้เลขดังถ้า0มา1มามันก็สิเป็น1606เพิ่นว่า นะครับแล้วก็3ตัวนี้816แอดให้8ดับลางบ่มาว่าซั่นเลขดังลาง85บ่มาเพิ่นว่าจังซี่นะครับนี่คือแอดจาจาพารวยนะครับเพิ่นว่าไว้นะครับพี่น้องครับ ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขนะครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ทุกๆรูปภาพเด้อนะครับเอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ